ยางมันใส่บาตรใหม่แล้วมันมันบ่กิน้เสีย
โอ
หนูระวังตกนะลูก
โอ้ยขี่รถมากับอ้ายขี่มาดีๆอย่างหัว เอาโอ้ดูฝนโอ้ยฝนตกเบิ่งเบิ่งบังหัวให้น้องเนี่ยโอ
อันนี้ไปบาง้หัวให้น้องไปอ่ะให้น้องเล่นไปที่ใส่โทรศัพท์ สูงไม่ได้หรอกค่ะทีนี้
อืมอืมถึง
ต้องสูง
ถึงอยากไปเอามาให้น้องโอ้ถึงอยากห่วงถึงอยากไปเอาห่มมาให้น้อง
ไปไปไปเอาร่มมากางให้น้องไป
เอาหน้าไปเอาแล้วพี่น้อง
โอเคไหนเราจะไปมาให้
เออ
สีชมพูอ่ะเล็กๆอ่ะ
เอามากวาดน้องไว้ก่อนเดี๋ยวน้องตกค่ะ
เออ
เดี๋ยวเอาร่มมาให้ขอเอาร่ม
นั่งนี่ลินนั่งได้
เออพี่ลินนั่งได้ ว้าว หนูขี่รถจักรยานแล้ว
หน้าหนูเปียก
ขับได้แล้วลูกมันพี่ลินขับเร็ว พี่ลินขับเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยขับ
เดี๋ยวค่อยขับโอ้ยกลัวน้อง
แล้วลูก
อืม ฝนลงเม็ดกลัวกลัวฝนตกใส่หัวน้องมึงแน่มึงมึงหักน้องอืมเดี๋ยวโฮมเลย เครื่องแรมจะไปเอาโฮม มึงมึงมึงคนนะ โอ้พี่นะ กลัวกลัวน้ำโดนหัวน้องไงเออนะ อ้า
เดี๋ยวไม่ได้ไปเอา
อืม หักน้องหลายคนนะ อืม เราเข้าบ้านก่อนไหมลูกเราเข้าบ้านก่อนเนาะกลัวฝนตกเนาะ เฮ้ยมาแล้วมัน มาแล้วยายแอลวิ่งเลย ยายแอลวิ่งเลยกลัวไม่ไม่ทัน โอ้ย